คนไข้หมอเคยไปฉีดฟิลเลอร์มา สิบซีซี ไปยิง Thermage มา แต่ทำทีละอย่างทิ้งช่วงเป็นปี แล้วรู้สึกว่าอาจจะยังแก้ปัญหาได้ไม่ครบ พอได้มีโอกาสมาฟื้นฟูแบบครบวงจร ปรากฏคนไข้ชอบ มีเพื่อนทัก หมอจะมาแนะนำการฟื้นฟูแบบครบวงจร ตั้งแต่การซ่อมผิวชั้นบนลึกลงไปถึงกระดูก มันแตกต่างจากที่คนไข้เคยทำยังไง
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครที่เคยฉีดฟิลเลอร์เยอะๆ เคยยิง Thermage มาเหมือนคนไข้หมอ แล้วรู้สึกว่าปัญหายังแก้ได้ไม่ครบ ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอกันนะ เป็นไงบ้างมารักษากันต่อเนื่องเป็นรอบที่สามแล้ว
Happy ค่ะเพื่อนทักที่เราไม่ค่อยได้เจอมาเจอเขาก็ทักว่าเฮ้ยทำอะไรมา
เออ เออ
ส่วนใหญ่จะทักว่าใช่แล้วอ่ะที่เนี่ยแหละรักษาเนี่ยถูกแล้วเพราะว่าเท่าที่ไปรักษามาเนี่ยเมื่อก่อนนี้จะไม่ถูกทักแบบเนี้ยทำอะไรมาก็จะเฉยๆหลังจากที่มาเริ่มรักษาที่คลินิกคุณหมอซีเนี่ยนะมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงซึ่งเออเฮ้ยมันใช่อ่ะมีคนทักเราหน้าดีขึ้นกว่าเดิมหน้าเด้งขึ้นตอนนี้ทำเรื่องแก้ฝ้าหน้าใสขึ้นด้วย
เออ เออ อืม อ๋อ อ๋ออืม
มันเป็นอะไรที่มันครบอะครบความต้องการอ่ะไม่ต้องไปคลินิกไหนแล้ว
อ๋อ
<laughs> มาที่ที่นี่ค่ะ
<laughs> มาครบจบที่หมอซีเลยเนอะโอเค
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนเจอหมอเคยไปฉีดฟิลเลอร์มา Thermage ก็เคยทำแล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ทำแบบครบวงจรไม่ได้แก้ปัญหาแบบพร้อมกัน ก็คือจะทำเป็นอย่างๆเออ
คือขอตอบว่ามันไม่ได้รับการแนะนำ
อ่า
ว่าอะไรควรจะทำอะไรใช่
คู่กับอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วทุกการรักษามันมีข้อดี เราต้องประเมินว่าคนไข้เนี่ยอายุเท่าไหร่ แล้วมีปัญหาที่ระดับชั้นไหนบ้าง ตั้งแต่ผิวชั้นบนที่หย่อน ลึกลงไปจนถึงชั้นกล้ามเนื้อลึก ลึกลงไปจนถึงกระดูกที่สึก เพราะเรายิ่งแก้ปัญหาให้คนไข้ได้ครบ แล้วควรทำในช่วงเวลาใกล้กัน ผลลัพธ์มันจะยิ่งเสริมกัน แล้วคนไข้ก็จะแฮปปี้กว่านะครับ อย่างแรกเลยคือการยิงซ่อมผิวชั้นบนครับ ยิ่งเราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งได้เท่าไหร่ จะประหยัดการฉีดฟิลเลอร์ครับ ประหยัดการฉีดโบ ไม่ต้องไปอัดไขมันหน้าจนหน้าบวมหน้าล้นหน้าดูไม่ธรรมชาติ ไม่ต้องไปเสี่ยงผ่าตัดแผลเป็นแผลคีรอยด์เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนให้เด้ง ใช้ monopolar อาร์ เอฟ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว หัวยิงของ ArBeaute นะครับเขากระจายพลังงานเป็นรังผึ้งครับทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บ แล้วถ้าอยากฉีดฟิลเลอร์หมอแนะนำให้ฉีดเทคนิคเสริมกระดูกนะครับทำให้ไม่เสี่ยงเป็นก้อนไม่เสี่ยงโดนเส้นเลือด แล้วจะดูธรรมชาติ ฟิลเลอร์วันนี้หมอฉีด Belotero ของสวิสนะครับ หยอดบริเวณกระดูกเบ้าตา แล้วก็ตรงร่องฟันเคี้ยวใช้ซีซีเดียวครับ ใต้ตาดีขึ้น ร่องแก้มดีขึ้น จมูกองศาดีขึ้น พอหมอยิงซ่อมผิวชั้นบนขึ้นมา ร่วมกับฉีดเสริมกระดูกนะครับ มันเห็นอะไรดีขึ้นบ้าง
ใต้ตา เต็มขึ้น ร่องแก้มมันหายเป็นร่องขมับมันยกคิ้วให้เราด้วย
อืม ใช
มันขึ้นมันเต็มแล้วมันนูนสวยดีค่ะ
่ เนอะ
หลายๆคนทักว่ามาถูกที่ ถ้ารู้อย่างนี้ทำตรงนี้ตั้งนานแล้ว
โอ้โหน่ารักมากนะ ใครอยากดูรูปคนไข้หมอบ้าง กด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอครับ แล้วทักหาแอดมินหมอเลยครับว่า ขอดูรูปคนไข้จริง